ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าภาพซีเกมส์สองพันยี่สิบสามที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้อย่างกัมพูชานะครับล่าสุดเขามีการออกมาประกาศเกณฑ์นะครับหรือว่ากฎกติกาใหม่ และเพิ่งจะมาแจ้งด้วยครับทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับจำกัดอายุนักกีฬาครับว่าต้องไม่เกินยี่สิบปี แล้วคนบอกโอ้โหนี่ แสบเหลือเกินนะครับเพิ่งจะมาแจ้งอะไรตอนนี้เนี่ย ยังไม่แข่งเนี่ยเขาบอกก็ได้ทองแล้วนะกัมพูชาเนี่ยเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมีการจำกัด อายุของนักกีฬานะครับว่าต้องไม่เกินยี่สิบปีและเพิ่งจะมาแจ้งเนี่ยถูกพูดถึงอย่างมากนะครับ ก็แถมมาแจ้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาบอกแบบนี้เป้าหมายเนี่ยนะครับทำเป้าหมายคือเหรียญรางวัลเนี่ยต้องลดลง ขณะที่บัวขาวออกมาเปิดเผยว่าคิงเอ่อคิกบ็อกซิ่งของไทยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องฝีมือแต่ให้หวั่นเรื่องการต้องสู้กับการให้คะแนนเนี่ยแหละ โดยในงาน Meet Your Place ซีเกม ครั้งที่สามสิบสองรอบที่ห้าที่ห้องเธียเตอร์ชั้นสี่อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาที่กกทนะครับมีผู้แทนจากเก้าสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมแถลงพร้อมก่อนการแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสองจะมีขึ้นที่กัมพูชาระหว่าง ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ สมาคมกีฬาวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยส่งพันนิพามั่งมีผลรองเลขาธิการสมาคมร่วมแถลงความพร้อม เกี่ยวกับกีฬาวินเซิร์ฟที่จะจัดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายของของเขาเนี่ยวางเอาไว้ที่หนึ่งเหรียญทองในรุ่นหลักด้วย ด้านสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งของประเทศไทยครับส่งบัวขาวบัญชาเมฆผู้จัดการทีมเนี่ยเข้าร่วมการแถลงข่าวความคาดหวัง เจ้าตัวเผยว่าซีเกมครั้งที่แล้วเนี่ยไทยส่งสิบสองรุ่นได้มาสองเหรียญทองสี่เหรียญเงินและหกเหรียญทองแดงได้เหรียญครบทุกคนถือว่าสำเร็จ หนนี้เนี่ยส่งสิบเจ็ดรุ่นสำหรับนักกีฬาไทยเรื่องฝีมือเทคนิคเนี่ยแล้วก็ความฟิตเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง ที่ต้องไปลุ้นหนักหน่อยเนี่ยนอกจากคู่แข่งคือการต้องสู้กับการให้คะแนน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกำชับนักกีฬาทุกคนให้ออกอาวุธให้ชัดเจนถ้าน็อกได้ต้องน็อก ส่วนตัวสมาคมยังเชื่อว่าเป้าหมายที่วางเอาไว้เจ็ดเหรียญทองเนี่ยน่าจะไปถึงได้ครับ นี่ ก็จำกัดอายุซะงั้นนะครับคุณผู้ชมครับ นักกีฬา ต้องไม่เกินยี่สิบปีโอ้โห กีฬาเยาวชนหรือเปล่าครับเนี่ยก็เป็น กฎกติกาที่เขาออกมาเพราะเขาเป็นเจ้าภาพเลยครับก็เดี๋ยวคงต้องติดตามมันต่อไปส่งกำลังใจเชียร์นะครับเมื่อถึงวันแข่งขันกันครับ